Hello, welcome to hodsad channel. สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ hodsad ในเกม Give Birth a Cute Baby คือประมาณว่าทำคลอดอะ เรามาดูซิว่าเล่นยังไง ขั้นตอนแรกก็เมื่อได้คุณแม่มือใหม่ที่ใกล้จะคลอดมาแล้วเราก็ ต้อง ตรวจวัดชีพจรก่อนว่า หัวใจของคุณแม่เนี่ยยังว่างอยู่หรือเปล่า ทุยไม่ใช่ ว่า หัวใจเต้นปกติหรือเปล่า ก็ให้เราวัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้เราลองตรวจ ที่ หัวใจของลูกดู ตอนนี้ดูหัวใจของลูก เต้นเร็วยิ่งกว่าคุณแม่อีกเนี่ย ลูกแบบตื่นเต้นกันมาก วันนี้คุณหมอฮูแซ่ก็ต้อง มาลองทำ เอ้ย ปิดจมูกไปซะ ก็ใช้เครื่องออกซิเจนในการช่วยหายใจ ต่อจากนั้นเราก็ให้ทาเจล เหลวๆลงไปพร้อมกับ นวดแป้ง เอ้ย ไม่ใช่ นวดท้องของคุณแม่ให้ นิ่ม ต่อจากนั้นเราก็ ใช้ ใช้เครื่องอัลตราซาวด์ในการ ตรวจดูว่าตัวเด็กเนี่ยอยู่ลักษณะยังไง เพื่อที่เราจะได้ ทำการผ่าหรือว่าทำคลอดเนี่ยได้ถูกต้อง อ่า เราก็เห็นแล้ว แล้วก็ให้เราฉีดยาคุณแม่เข้าไปเลย ต่อจากนั้น เราก็เอานกพิราบ เอ้ย ไม่ใช่อะไรเนี่ย ผ่าคลอดเด็กออกมาพร้อมกับต้องเอาตัวเด็กขึ้นมา แล้วก็ ตัดสายสะดือออก เมื่อเอาเด็กออกมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องทำความสะอาด <laughs> มีดอกไม้ด้วย น่ารักจังเลย โดยการเช็ด เช็ดที่ หน้าของเด็กเพื่อป้องกันอย่าให้เลือดเนี่ยเข้าสู่จมูกแล้วก็ปาก เด็กเนี่ยก็ร้องจังเลยเนี่ย ใจเย็นๆนะครับ คุณหมอกำลังทำความสะอาดให้อยู่ เดี๋ยวผ้าอุดปากเลย เงียบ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  ดูโหดร้ายจัง เอาผ้าอุดปาก ปากไม่ทำหรอก ยิ้มแล้ว แล้วก็กินนมไปซะ แล้วก็เอาเด็กเนี่ยมาใส่ในตู้อบที่อุณหภูมิเนี่ยปกติ พร้อมกับให้อาหาร แล้วก็ใส่แพมเพิร์สลงไปที่ดอกไม้ พร้อมกับ ใส่ให้เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็ให้เด็กเนี่ยอุ่นๆโดยการห่อ ห่อเด็ก แล้วก็ให้ตุ๊กตาหมีลงไปกอดหนึ่งตัว ตอนนี้ก็มีความสุขมาก หลังจากนั้น ก็ให้แม่แล้วก็เด็กทำความรู้จักกัน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พี่ด้วยนะ วันนี้ก็hodsadก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า